6 ราศีสิ้นปีนี้มีเงินก้อนโต รวยปัง รวยดัง รวยดี จับเงินทองก้อนโต อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 6 ราศีดวงชะตาครึ่งปีหลัง 2567 นี้ มีโอกาสที่จะรวยก่อนสิ้นปี เรียกได้ว่ารวยที่สุดในช่วงนี้ จับเงินจับทองก้อนโตอีกด้วย ได้แก่ ราศีเมษ ชาวราศีเมษรวยจากการทำธุรกิจจะถึงเวลาขาขึ้น รุ่งโรจน์มาก การเงินเข้ามาต่อเดือนเยอะมาก ราศีมิถุน ชาวราศีมิถุน เด่นเรื่องการงาน ในเรื่องออนไลน์ งานเบื้องหลัง หรืองานเจรจาแบบลับๆ แล้วจะปัง ราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภมีโอกาสเข้ามาหาคุณเยอะ ช่วงปลายปีจะมีโอกาสในหลายๆ ด้าน หลายๆ ช่องทาง เน้นทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดแล้วจะทำได้ดี ราศีมังกร ชาวราศีมังกร การลงทุนเด่น งานเด่น ปีนี้ธุรกิจเติบโต มีโอกาสก้าวหน้ามาก ราศีตุล ชาวราศีตุลมีโอกาสโดดเด่นในเรื่องของการเงิน หาเงินได้มาก มีแนวโน้มที่จะได้เงินทีเป็นเงินก้อนใหญ่ ราศีพิจิก ชาวราศีพิจิก เมื่อเข้าช่วงปลายปีจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์การงานและการเงิน หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ